ทุกคนลองนึกภาพดู ถ้าหากผมนั้นได้กลายร่างเป็นบอส Chainsawman และผมก็ได้เป็นราชาที่ดูแลปีศาจทุกตัว จะเป็นอย่างไรอย่าลืมฝากกดไลค์และกด subscribe และไปชมคลิปกันเลย โอ้นี่มันคือราชวังที่มันใหญ่ที่สุดในจักรวาลเลยแล้วเนี่ย เอาละฉันคิดว่าฉันต้องหาเพื่อนๆของฉัน เอ้ย หวัดดี
โอ้ สวัสดีสวัสดี
ปีศาจของพวกนายเนี่ยยังโอเคอยู่ใช่ไหม
อ้าว
<laughs> ฉันคิดว่านะ ฉัน ฉันคิดว่าตอนนี้เราควรที่จะคัดเลือกใครที่อยากจะเป็นราชาปีศาจนะนะ เฮ้ย โห Chainsawman Robot โอ้โห ปีศาจปืนอย่างนั้นเหรอ ส่วนฉันแล้วก็ย่า
ฉันฉัน
นี่
โอ้ก็เต็มเลยอ่ะ
เออ
ฉันคิดว่าฉันควรน่าจะเป็นราชาของปีศาจของพวกนายนะ นายคิดว่าไงวะ เราจะคัดเลือกยังไงต่อดีอืม
เอาดีเอา สู้กันไปเลยนะ
เฮ้ย โอเค ถ้าสมมุติว่าคนนั้นแพ้หรือว่าใครยอมแพ้ คนที่ชนะจะได้เป็นราชา โอเคไหมเพื่อน
ได้เอาเลยเอาเลย
<laughs> เฮ้ย ใจเย็นก่อนสิ เฮ้ย เฮ้ย ฉันคิดว่าฉันต้องใช้พลังแล้วล่ะนะเย้
สู้กันตรงไหนล่ะ
มันยังไม่รู้เลยสินะ
นี่เหรอ
พลังของผมมี แบบว่าโคตรจะโหดด้วยโห ไฟทีวี นี่ขนาดนายยังไม่ได้เป็นปีศาจนายมีพลังโคตรโหดเลยนะเนี่ยเอาละฉันพร้อมแล้วย่าใครที่อยากจะต่อสู้กับฉันก่อนดี เข้ามาเรียงตัวเลย เฮ้ย ปีศาจปืนอย่างนั้นเหรอ อย่าบอกนะว่านายจะไม่มีปืนอ่ะ เฮ้ย นายเป็นปีศาจปืนมันก็ต้องมี
สู้กันเลยสู้กันเลย
เอื้อ
ปืนไม่ใช่เหรอย่า วู้ วู้
โอ้ติดไฟไปเลย
พลังไฟของนายนี่ทำให้ หน้าจอของฉันแหลกไปหมดเลยอ่ะ เหี้ย เฮ้ยเป็นไงเล่ายอมซะ
เออ มันสู้ไปก่อน
เป็นไงล่ะ แต่คนยอมแล้วนะไฟทีวีนี่นะปีศาจปืนอย่างนั้นเหรอย่ายอมสิ เป็นไงล่ะคิดว่าฉันอยากจะฆ่านายหรอกนะ <laughs> ปีศาจปืน ยอมซะเย่
โอ้โคตรกากาโคตรกาถอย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 
เป็นไงล่ะ
อ่อนอย่างงี้ อ่อนอย่างงี้โอ้
โทษทีนะเพื่อนพอดีว่าฉันโหดไปหน่อยอ่ะอืม
ไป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  เอโรบัตเอโรบัตไปดิเอโรบัต
อ่อนเกิน อ่อนเกิน
เฮ้ย
มัน
รอบอทอย่างนั้นเนาะแต่ว่าร่างนี้มัน
เอโรบัตไปดิเอโรบัต
มาดิ
มันเป็น Chainsawman ที่ร่างแข็งแกร่งไม่ใช่หรอวะ ถ้าสมมติว่าฉันฆ่านายไม่ได้เฮ้ย
เฮ้ย
ย่าเอาละ โอ้โหใจเย็นก่อนสิเหี้ยเหี้ย โอ้โหเหล็กของนายโดนไฟช็อตของฉันเนี่ยเกือบตายเกือบ
เออ
เกือบร่างจะแตกแล้วเนี่ยเยื่อเยื่อ
ไหวเปล่าไหวเปล่า
เยื่อ เหี้ย เฮ้ยมันหลบได้ไงวะเนี่ยเอาละฉันขอใช้พลังไฟสตอมกระจายร่างของนายแล้วกันเยื่อ เป็นไงล่ะ
อ้อ
อุ๊
โอ้ตัวแตกเลย
เฮ้ย
ไปเลย
เร็วมันตายเร็ว
โอ้
เฮ้ยเป็นไงบ้างวะเนี่ยเพื่อนไม่เป็นไรหรอกนะถึงนายจะแพ้นะนายเรียกฉันว่าราชาซะเอ้ยเดี๋ยวนะเหลืออีกตัวไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมาเลย
วู้
โอ้โห
นี่มัน Chainsawman ร่างเลื่อยอย่างนั้นเหรอเฮ้ยฉันคิดว่านายควรจะยอม
โอ้ยเปียก ไปเลยเปียก
ก็
ฉันซะดีๆนะ Chainsawman เพราะว่าร่างของฉันเนี่ยคือปีศาจที่แบบว่า Chainsawman ร่างบอสที่โหดที่สุดแล้วล่ะนะพวกนายไม่สามารถบินได้หรอกเฮ้ยเฮ้อ อู้เป็นไงเล่า เฮ้ยเฮ้อ เยื่อ
เอ้ย
เฮ้ย มาสิจะหนีไปไหนเราโถ่เยื่อร่างของนายมันเล็กนิดเดียวนะจะทำอะไรฉันได้วะเยื่อ
มาดิ
นี่ เยื่อร่างไฟฟ้าเอาล่ะไปตายซะ Chainsawman เยื่อ
เออ
เฮ้ย
อ่า
โอ้อ่อนจังวะ
เอาล่ะพวกนาย
ว่าบอกว่าอ่อนเอ้ยอ่อน
อ่อนจังวะ
ก็คงจะรู้นะ
พอแล้วพอแล้วเพื่อน
ว่าใครนั้นเป็นราชาปีศาจนะนะจะมีใครอีกล่ะนอกจากฉัน <laughs> นี่แหละคือราชาปีศาจเอาล่ะพวกนายเห็นนี่ไหมนี่คือราชวังของพวกเราอะนะและคนที่เป็นหัวหน้านั้นก็คือฉันเองเพื่อนเอาล่ะไปเดี๋ยวเราเข้าข้างในเลยดีกว่า ในที่สุดผมก็เป็นราชาโจรสลัดเลยอ่ะไม่ใช่สิโว้ดูราชวังของเราสิมันใหญ่โตมโหฬารชะมัดเลยอ่ะเฮ้ยไอที
เออสวัสดีอยู่
นี่นายไม่รู้หรือไงว่าที่นั่ง
เอาน้ำหน่อย
เฮ้ย
ของ
เอาน้ำหน่อยน้อง
ราชาปีศาจราชาปีศาจ
เอาน้ำหน่อยน้อง
ฮัลโหล
เฮ้ยออกไปสิมันคือที่ของฉัน
ฮัลโหล
โถ่
ฉันเออฉัน
เฮ้ย
ไอ้โลนั่นคือใครเนี่ยดูสิลูกน้อง
ไหน
เฮ้ยพ่อฉัน
นั่นไงอยู่ข้างล่างอะนะพ่อนายเหรอ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ฆ่ามันเลยนี่มันจะมามาบุกเราหรือไงวะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นนะ
ปีศาจอยู่นอก
โอ้ยทำอะไรอ่ะโอ้ย
นอกนู้น
ปีศาจอย่างนั้นเหรอเฮ้ย
มันทำร้ายฉันเนี่ย
เออไอ้ปัญญาอ่อน
แขนหักเลย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
อ๋อที่ยังอยู่ดีๆเลย
โอ้กระดูกมันหักเลยเหรอ
มันจะมาหักอะไรตอนนี้วะเนี่ยเอ้ยฉันคิดว่า
แขนมันขาด
ฉันควรที่จะส่งพวกนายไปจัดการไอ้ปีศาจร้ายนั่นนะนะเอาละ
มันคือตัวอะไรฉันยังไม่รู้เลยนะ
ปีศาจไอ้ตัวแดงมันมีแขนแขน
ตัวแดงอย่างนั้นเหรอ อืมมันมีแขน
โหดมากเลย
ฉันคิดว่า
ไปดีรออะไรอ่ะ
เราต้องจัดการมันแล้วล่ะเอาล่ะพวกนายกลายร่างเป็นปีศาจเลยเดี๋ยวเราจะไปฆ่ามันเอาล่ะฉันคิดว่ามันน่าจะอยู่แถวๆไหนดีล่ะเพื่อนเนี่ยไหนสิ มันน่าจะอยู่นอกเขตประมาณแถวนี้หรือเปล่าเนี่ยเอาล่ะ
อย่าเฮ้ยฉันเจอแล้วนะ
ฉันคิดว่ามันน่าจะอยู่แถวนี้นั่นไง
เออ ลา ลาลาเก
มึง
อานีอานี
โอ้โห
วันนั้น
อานีอา
เฮ้ยใจเย็นโอ้โหมัน
เลยอ่ะ
เฮ้ย
มีพลังด้วยอ่ะ ทำไมมันมีพลังจังเยอะจังเลยวะ
มาดิมาดิมาดิ
อู้ว้า
เนี่ย เพื่อนจัดการมันสิไอ้ลูกน้อง
อู้ เออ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 
จะมัวรอดูอะไรวะเนี่ยเฮ้ย นั่นแหละฮ่า
มาดิ
การมันเลย
แขนพลังไม่ไหวดิโต
เฮ้ยลูกน้องของฉันไหวหรือเปล่าวะเนี่ยรู้สึกว่าการต่อสู้ของพวกนายเนี่ยมันจะชลมุนแบบว่าสู้กันเอง
เออ เออ เออ
เฮ้ย
มาแล้วโอ้ย
โอ้ย
ไม่ไหวแล้ว ทำไมแรงมันจังจังวะ
โอ้
อืม
พวกนายอ่อนแอขนาดนี้เลยหรือไงวะเฮ้ยถึงมือฉันอีกแล้วใช่ไหม
อ่อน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 
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เฮ้ย เหยื่อ
เออ
โอ้ย
มาเลย
เฮ้ย
นี่นายมาจากไหนวะเนี่ย
ฉันไม่ไหว
นายคือตัวอะไรเนี่ยฮะเฮ้ยทำไมแขนของนายมันมีสี่แขน
มันจะมาทำลาย มาทำลาย
นี่มันมากกว่าปกตินี่นะนี่นะ เหยื่อตายซะ แกคือตัวอะไร แกคือใครยอมซะ
ลงพลังลงพลัง
เฮ้ยเดี๋ยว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 นะ
ลงพลังฆ่ามัน
นี่ลุงเอ้ยใจเย็น
เฮ้ย
เอ้ยไอ้เจทีวีช่วยลุงบ้วยด้วยเฮ้ยนี่มันลุงบ้วยเหรอเนี่ยเฮ้ย
เอา
เอา
ฉันเองแหละนะ ฉัน
ลุงเบิ้ลมีพลังด้วยเหรอเนี่ย
พยายามที่จะเป็นปีศาจเพื่อจะเข้าร่วมกับปีศาจของพวกนายอะนะลุงบ้วยทำอย่างนี้เพื่ออะไรวะเนี่ยเฮ้ยฉันขอโทษนะ ฉันต้องการร่างเฮ้ยฉันขอเข้าร่วมกับพวกแกด้วยได้ไหมเฮ้ยโทษทีนะลุงบ้วยพอดีว่าพวกผมเนี่ยมีแต่อายุเด็กๆกันนะ
ยิง
แกลุงบ้วยแล้วคงไม่สามารถที่จะเข้าร่วมได้หรอกนะ
ลุงลุงก็ไปสร้างทีมใหม่เลยไปไป
เฮ้ย เฮ้ยฉันขอละฉันอยากจะอยู่ด้วยนะฉันกราบละนะให้ฉันอยู่กับผู้นายเถอะนะไอ้ไอ้พวกเราไปกันเถอะเดี๋ยวก่อนอะไรวะเนี่ยลุงบ้วย
มาเลยลุง
ฉันขอแล้วนะฉันขอเข้าร่วมกับพวกนายด้วยเฮ้ยงั้น ไม่ ไปกันเถอะพวกเราอย่าไปยุ่งกับไอ้แก่นั่นเลยเฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะนะเฮ้ยฉันจะฆ่าแกแน่เจทีวีเฮ้ย
ไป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  มาดิ ฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลย
เอ้ยใจเย็นไม่ต้อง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 นั่นมันลุงฉันปล่อยให้เขาบ่นไปอย่างนั้นแหละนะเราไม่รับคนแก่นะเข้าใจไหมเพื่อน
โอ้ไม่น่า
ตายแล้ว
เราจะรับคนที่มีอายุเรียกกันเหมือนกับพวกเราอย่างเช่นกับไอ้ไฟทีวีเด็กเอ๋อนั่นนะนะ เอาละกลับราชวังของเรากันเถอะนั่นนะสินะเอาละเพื่อนเราควรที่จะไป
ไอ้วังที่นี่ไปไหนวะ
อื
สำรวจเพื่อไปพบเจอกับไอ้มังกรที่อยู่
ม
นอกเมือง
ไป
มันหนอมันโหดหรอมันโหด
อะนะ
โอ้ย
หรอ
ฉันไม่รู้หรอกนะ
ทำไมมังกรตรงนี้เยอะจังวะ
นั่นนะสิ
มันโหดหรอเข้าฆ่ามันเลย
น่าจะเป็นกลุ่ม ปีศาจของมังกรของกลุ่มพวกเขาอะนะ
มังกรบอกว่า
เฮ้ยใจเย็นสิเฮ้ย
เฮ้ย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  ฉัน
เราค่อยๆ
ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
คุยกันก่อนสิเฮ้ย
เอ้ยวัวมาจากไหนวะไอ้ดิ
เอ้ยเราควรที่จะต้องถามมังกรนะว่าใครที่จะเป็นมังกรที่โหดที่สุดเรามาต่อสู้กับปีศาจของพวกเราอะนะ <laughs> เยอะนะฉันคิดว่าแต่ละตัวในสายพันธุ์มันก็จะต่างกันไปนะ
ผมมีสามตัวเลยอยู่
นายดูดิ
อืม
นายเลือกเลยนายจะสู้กับตัวไหน
นี่กับ
ตัวนี้มันโหดดีนะเฮ้ยฉันถามหน่อยสิว่ามังกรที่โหดที่สุดน่ะมีหรือเปล่าวะฮะ
เอ้ยฟันมันเหลืองเหมือนฉันเลยอ่ะ
เออ
มันอ่ะ
ฉันว่าตัวที่โหดที่สุดน่าจะเป็นวัวแล้วนะ
หรือว่าไอ้ตัวนี้โหน่าโหดชะมัดเลยว่ะแต่ไม่มีใครกล้ากับพวกเราหรือว่าไอ้วัว
เอ้ย
วัวนี่ไงใช่
นี่ฮะ
เอ้ย
ฉันว่าอย่างนี้
เฮ้ย
<chuckles> มันพยักหน้านะ
มันคุยรู้เรื่องเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยมันเข้าใจด้วยเหรออย่าบอกนะว่านะเป็นวัวที่
<chuckles> มันพยักหน้า
โคตรหลอนเลยอ่ะ
ดูแลมังกรพวกนี้อย่างนั้นเหรอ
อ่า
<laughs> โอ
กลัวเลย้วะเนี่ย
ย
วัว
ฉันคิดว่านายควรที่จะกลับคอกไปนะเดี๋ยวเจ้าของฟาร์มตามล่าตามหาไม่เจอแล้วก็โดนฆ่า
พยักหน้า เออ โดนฆ่าด้วยน้อง
วัวโดนฆ่าตายอีกนะกลับไปซะไป
เลยอ่ะ
ไปไปไกลชิวชิวชิว
ไปสิ
ไปไปฟังแกไป
เออมันคงฟังรู้เออ
เออเออ
ตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเอาไอทีวีจะไปไหนเราอีฉันคิดว่า
ตัวอะไรอ่ะ
เออสู้เลยสู้เลยสู้เลย
มัน มันน่าจะเป็นวัวที่แบบว่ากลายพันธุ์อย่างนั้นหรือเปล่าวะเนี่ยแล้วปีศาจอย่างเราจะมัวรอ
โอ้ ไปแล้ว อ่ะ
มันมีพลังด้วยนะมันมีพลังด้วย
อะไรวะเนี่ยก็ จัดการมันสิ
เฮ้ยเฮ้ย
มันล่างเลย
พอไม่ได้ฟังเลย
ปีศาจลูกน้องฆ่ามันลืมไปแล้วเหรอว่าฉันคือราชา
ไปล่า
จ้ะ
ปีศาจอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวฉันจะรอดูห่างๆอะนะ
อ่า
แกคือตัวอะไรวะ
ฆ่ามันเลย
เฮ้ย
ไหวหรือเปล่าอย่างนั้นแหละ
มาดิ
เฮ้อ
มาดิไอตัวนี้มันเหมือนในเบนเทนเลยว่ะ
เออมันเหมือนกับไอตัวโฟร์อาร์มที่มีสี่แขนเมื่อกี้อะนะ
ใช่
แต่ในพวกเดียวกันน่ะ
ขาขาเลยอ่ะ สงสัยน่าจะเป็นเอ้ยหรือว่าเป็นลุงบ้วยอีกวะ
พวกนายสองหนึ่งยังยังทำอะไรไม่ได้อีกหรอวะ
โอ้ยมันโคตรโหด
นี่ทำไมมันอึดจังเลยวะเนี่ยเพื่อน ในคนที่จะต้องฆ่ามัน
ไม่ไหวแล้วว่ะเพื่อน
เออเพื่อนไม่ไหวแล้ว
นะ เออเฮ้ยทำไมพวกนายมันช่างอ่อนแอเหลือเกินวะเนี่ย
จัดการมันเลย
หายก่อนเลย
เอาละเอ้ยใจเย็นก่อนสิค่อยๆคุยกันก่อนโถ่ยนายพูดไม่ได้หรือไงวะนายพูดได้หรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยฉันคิดว่าฉันต้องพยายามต่อสู้กับนายแล้วก็จากนั้นเอาพลังของนายมาให้ฉันน่ะนะเหยื่อ ฮ่าตายซะเป็นไงล่ะ <laughs> ฉันแค่ใช้พลังแค่ครั้งเดียวฉันก็ฆ่ามันได้เลยอะนะ
มันโคตรโหดอะ
เอาละตอนนี้ฉันมีพลังแล้วเพื่อนดูฉันสิฉันรู้สึกว่า
เออ
ฉันมีพลังอะนะ
แต่พลังอะไรวะ
เหยื่อ
โว้ว
อู้ โอ้
อุ้ย
พลังโคตรโหดอะ
เจ๋ง เฮ้ย
นี่ไงมังกรไม่สู้เหรอ
รู้สึกว่าฉัน ฉันมีพลังเหมือนมังกรด้วยว่ะ
ฆ่ามังกรเลย
<laughs> ไม่ดีกว่าฉันฆ่าหัวหน้าของมันตายไปแล้วนี่
รู้สึกไม่ไหวแล้วว่ะโหยไอตัวเมื่อกี้โคตรถึกเลยอ่ะ
นายมันอ่อนแอเกินไปว่ะเพื่อนไปเรากลับวังของเราดีกว่า
มังกรมาดิ มังกรมาดิ
ไป
ฉันคิดว่ามันไม่มีปีศาจไหนกลุ่มไหนที่จะสามารถจัดการกับปีศาจพวกเราได้แล้วล่ะนะเฮ้ยนั่นมันไข่มังกรหรือเปล่าวะเนี่ยฮะอย่าบอกนะว่าเป็นไข่มังกรหรือว่าไข่ไก่ไก่ตัวไหนมันมาฟักอะไรอยู่บริเวณบ้านของเราวะเนี่ยฮะ
ลองดีกว่านี่ไงฉันได้แล้ว
เอออย่าไปขโมยอย่าไปทำดิไข่มันเห็นไข่มันเดี๋ยวมันจิกนายตายนะ
เฮ้ยพวกนายทำอะไรเนี่ย
ไก่พูดได้ด้วยไก่บ้าบอ
เออ
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
ทุบไข่มันเลยทุบไข่แกล้งมันเลยทุบไข่มันเลย
ทำอะไรนะ ฉันไม่ได้ทำอะไรนะอุ้ย
อา
เออทุบไข่มันเลย
ฉันไม่ได้ทำอะไร
เฮ้ยพวกนายเล่นอะไรวะเนี่ยฉันไปดีกว่า
เออ ต้องยังแม้แจ๊ดยังบอย
<laughs> อะไรของพวกนายวะเนี่ยฮะ
เออ
เอ้ย
เฮ้ย
เอ
เฮ้ย
เฮ้ย
้
นี่
ย
อะไรเนี่ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยมันจุกหน้ามันจุกหน้าว่ะ
อืมมันจิกนายหรือว่าจุกนายวะ
จุกมันจุกอะไรมันจิกเนี่ย
เป็นราชาของพวกนายนะเว้ย
หน้าว่ะ
<laughs> มันนายนี่โคตรจะเออเลยว่ะเฮ้ย
คือ
ข้ามา
เป็น
ราชานะเว้ย
ดิข้ามาดิข้ามัน
ราชาอะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้
ไก่เลยไก่ย่าง
ราชา
ยโอ้ยอย่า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 
ไก่ย่าง
เออฉัน
<laughs> เป็น
หรือว่าไอ้
คือราชา
ราชา
ไอ้ไก่
นะเว้ย
อย่างนั้น
ตัวนี้มันเป็นพระราชาวะ
ไก่ย่างไก่ย่างเออไหนวะ
<laughs> ไอไก่ตัวนี้มันจะ
มันดีกว่า
เป็นราชาอะไรวะ
เฮ้ย
เอามาเลยเว้ย
เนี่ยมันมีพลังหรือเปล่า
เอาไปฆ่ามาเลย
ดีกว่า
อันนี้ไก่นี่มันเอ๋อดีนะ
ไป ๆ
ไอไก่ตัวนั้นน่ะนะถ้าสมมุติว่ามันจะเป็นราชานะฉันคิดว่ามันต้องจัดการพวกเราให้ตายก่อนนะนะ
เออ ไม่
มันว่าอย่างนั้นแหละมันเอ๋อ
อืม
ไม่
นายนะเฮ้ยมันเป็นนั่งบน
อืม
ไอ้นี่ไง
เก้าอี้ราชาเหรอเอาไปดีไก่ไก่โง่
เอ้ยเดี๋ยวมันไก่เว้ย
อื้อฮือ พวกแกมันทำไมมันกวนอย่างงี้วะ
อย่า
ไก่นี่มันแปลกดีนะ
ตายเหรอ
อย่า
พูดได้
ฮะ
ราชาอะไรเออ
เฮ้ย
เออ
เอ้ยเอ้
เอ้ย
ยพลังมัน
มาดิ
เอ้ย
แรงจังเว้ย
มาดิ
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
มาดิมาดิ
ไก่มันมี
ข้ามมาเลยข้ามมาเลย
ตายเสีย
พลังอย่างนั้นเหรอว้าว
เออเออ
โคตรเจ๋งอ่ะเฮ้ยเฮ้ยนายมีพลังได้ไงวะเนี่ยไม่นะเพื่อนของฉันตาย
ก็นี่มันปราสาทฉันนี่ไง
เฮ้ยถ้าเป็นปราสาทของนายแล้วก็นายต้องต่อสู้กับฉันแล้วล่ะยะ
มาดิ
ไก่บ้าเลยวะเนี่ยมันมีพลังได้ไงเนี่ยนี่เนี่ยเอาพลังมังกรไปกินซะนี่แล้วก็จากนั้น
มาดิ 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 เออ
เหยื่อ โอ้โหโอ้นี่นายมีพลังบ้าอะไรวะเนี่ย นี่ไก่อย่างนายมันสามารถบินได้หรือเปล่าวะเนี่ยฮะบินได้ด้วยเหรอวะเนี่ยโอ้ยนายนี่ครบทุกชาติรสชาติเลยจริงๆนะถ้าเกิดว่านายคนน่าจะเอ้ยเอ้ยจะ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 ชิมามันอยู่ไหนวะเฮ้ยมันหายไปแล้ว
ไก่ไฟ อ้าว แต่มันอ่อนจังวะ
เหยื่อ
ฮะ เออ
เฮ้ย
สู้ฉันไม่ได้หรอก
เหยื่อ ไก่บ้าอะไรวะเนี่ยมันโหดจังวะ
เออ
ฉันยอมแล้วอย่า นี่นายเป็นไก่ทำไมมีพลังโคตรโหดเลยนะเนี่ยนายฆ่าเพื่อนของฉันตายสองตัวแล้วก็เหลือฉันคนเดียวแล้ววันนี้
เออ นี่นะ ในที่สุดฉันก็ได้จะเป็นราชาแล้ว
ปล่อยฉันนะไอ้ไก่โง่
จะลากแกไปประหารซะ
นายเป็นราชาแล้วน่าจะประหารฉันทำไมวะเนี่ย